จริงๆถ้าเกิดถ้าเกิดจีบจริงกล้าบอกเขาไหมคะ
บอกใครฮะ
บอกพีพีค่ะ
อ๋อนึกว่าบอกพี่ๆเขา คงคงจะใช้เวลารวบรวมความกล้านานมากๆเพราะผมขี้อายฮะ
เออ
ใช่
งั้นถ้าเกิดพีพีฟังอยู่อยากบอกเขาคะ ถ้าพีพีดูอยู่
ก็ ฟังพี่ไว้นะพีพีไม่ต้องเชื่อคนอื่นนะ
ฟังอะไรดีคะฟังอะไร
ฟังพี่ก็พอฮะไม่ต้องเชื่อคนอื่นนะครับ
คือว่ารอฟังเลยเนาะ
ว่าล่าสุดเก้าเขาก็บอกว่ามีแบบเรื่องใจอ่อนอยากจะจีบพีพีแล้วไงคะเนี่ย
จีบยังไงจีบโนไลน์
ความสวยจะด้วย
อะไรนะคะ ไม่รู้เลยอะหนูอะเป็นคนหนูเป็นคนเรียกว่าอะไรอะ ค่อยรู้เรื่องพวกนี้อะ หน้าพัง
ถ้าดูออกดูไม่ออกก็ให้แบบว่าทุกคน ตัดสินแล้วกันฮะผมทำได้ทุกอย่าง
ถอดเสื้อลงน้ำด้วยก็ได้ใช่ปะ
ต้องถามพีพีก่อนว่าให้ไหม
เฮียค่าที่นี้เท่าไหร่อ่ะ
อ่างวดนี้เฮียให้
อุ้ย เราจะเป็นเฮียอะไรกันสปอร์ตอีก เฮ้ยน้ำเดือดแล้ว แล้วใจเย็นๆนะ
พี่ก็เดือดแล้ว
อ๋อใจเย็นๆนะ ค่อยๆนะ
แฮนครีมค่ะ
อ่า อุ้ยแต่เธอสงครามโลกมากเลยอันนี้
มือพี่เก้าแห้งเหรอ
เลยอะค่ะ
ก็จะมีลิปมันเหมือนกัน เอาไว้แบบว่าเติมเติมปากแห้ง อุ้ย
เอาเท่าที่พี่วุฒิชอบไหม
พี่ก้าวชอบแค่ไหน
เดี๋ยวถ้าเขาตอบมาว่าชอบแค่พีพีนะ
หรือมันหวานแล้วไม่ต้องใส่
แล้วแกก็ต่อสิทำไมแกไม่ต่อล่ะ
มีโป๊ะไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีโป๊ตรงไหน
พีพีทำหนแรกเลยไหมครับแม่ทำอาหารหนแรกเลยไหมครับแม่
นี่น้องทำบ่อยนะน้องชอบทำอะไรนะข้าวโอ๊ตกับกล้วยกับอะไรเงี้ยมากินที่กองไง
อ๋อ อ๋อก้าวได้ทานยังครับ
ได้แล้วฮะ
อ่าอร่อยไหมครับ
ทานข้าวโอ๊ตเหรอคะ
ทานข้าวที่กองครับ
ตักลงเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยขอลองชิม อร่อยเราไม่เหมือนกันป่ะพี่
เดี๋ยวคลุกคลุกคลุก
แกเดี๋ยวมันใส่ในน้ำแข็งมันจืด
อาพี
ไม่ใส่ได้
อันนี้คือสุด
ร่วมสาบานเหรอ
แปดช้อน
มันต้องมันต้องใส่เลยนะ อะไร
อร่อยเราไม่เท่ากัน
เออแต่ทำไมมันต้องนานมันไม่ลอยวะ
มัน
เฮ้ยมันเริ่มลอยแล้ว
รอแป๊บหนึ่งดี
อ๋อมันไม่ได้ลอยมันกระโดด
ต้อง ใจเย็นๆใช่ไหมคะ
ใช่ การทำอาหารเนี่ยไม่เหมาะกับคนใจร้อนครับ
อ๋อแล้วเราเป็นคนใจเย็นหรือใจร้อนนะคะ แล้วเราเป็นคนใจเย็นหรือใจร้อนนะคะ
มีโป๊ะไหมคะ
ไม่มีฮะไม่มีโป๊ตรงไหน